ตอนเนี้ยณพลเครียดมากนะครับ เห็นเขาบอกนะ น่าจะขาดทุนหลักล้านเลยแหละ หรืออาจจะหลายล้านก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่ามีหุ้นส่วนมีอะไรอยู่ แต่ว่า นะ เราก็ ถือว่าประชาสัมพันธ์แล้วกันใครที่แบบ เป็นนักตกปลานะครับ ตอนนี้ณพลปล่อยปลาทับทิมเนี่ยไปเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยๆกันแล้วกัน ดูครับ FC ปลาทับทิม ตอนนี้คือเพียบเลยฮะ ปลานิลขึ้นเยอะมากฮะนี่เห็นไหมฮะ
ปล่อยมัน
โอ้เยอะจัดอะ
ใช่ เห็นแล้วคันมือเรียกชิงหลิวเลยอะปิ๋วเนี่ย
ไส้เดือน น่ะตอดนั่นน่ะ แต่มันจะกินหรือเปล่าเพราะเราเป็นตะกร้อพวง
โอ้ ทับทิมใหญ่นะ หน้าสีขาวนะ
อันนั้นอะไรทับทิมเหรอ
ทิมค่ะ
จ่าฝูง เอาละครับแต้มแรกครับ น่าจะงูใช่ไหมน่ะ
ไหนไม่
มีพิษป่ะเนี่ย ลูกงูเห่าเนี่ย
โคตรใหญ่เลย
ปลาอะไร
กระพง
ฮะ
จริงๆ
ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่มาก ขนลุกเลย
กิโล
โอ้โห
มีได้ไง
จริงๆ เป็น10อะ
ฮะ
ใหญ่มาก
กระพงเหรอ
จริงโคตรใหญ่ ชื่อหนูขนลุกเลยหนูตกใจเลยมาตอนแรกนึกว่าสวายนึกว่าอะไรกระพง จริงๆไม่ได้โม้ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
อันนี้เราอยู่ที่บางหลวง
ค่ะ
อันนี้เป็น บ่อขุดดินไปแล้วอะประมาณ10กว่าไร่
พอ
ประมาณ12ไร่นะ ซื้อไว้นานแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาปล่อยให้
คนเช่า
ชาวบ้านมาเช่านะครับแล้วก็เขาไม่ได้เช่าแล้วทิ้งร้างไว้ประมาณ 7-8 เดือน เราก็ไม่ได้เข้ามาดูพอเข้ามาดูปั๊บรกมากนะฮะ
อุ้ยอุ้ยพี่น้อง
อะไรอะ
มีปลาขึ้น
โย
ชะโดเหรอ
น่าใช่ตัวดำใหญ่ๆอยู่พี่ เนี่ย
แล้วคือที่ผ่านมาตรงนี้น้ำท่วมนาเนี่ยรอบๆเนี่ยน้ำท่วมหมดเลย
ท่วมหมดเลยค่ะ
แล้วคิดว่าปลาเนี่ยตอนนี้น้ำมันลงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ปลาน่าจะตกแอ่งเราไม่รู้ว่าปลาอะไรบ้างก่อนนั้นเนี่ยเขาเช่าเลี้ยงกุ้งไม่ได้เลี้ยงปลานะดังนั้นปลาที่เนี่ยคือเป็นปลาธรรมชาติแน่นอนแล้วก็ตอนนี้เรามีแผนจะเข้ามาปรับปรุงที่นี่แหละแล้วก็อาจจะลากปลาสวายมาปล่อยที่นี่แล้วให้ลูกค้าตกเดี๋ยวเราต้องดูว่ามันจะพอมีที่จอดรถไหม
ค่ะ
นะบ่อก็ประมาณ10กว่าไร่น้ำลึกเลยน่าจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ได้เพราะว่าการที่จะบุฟเฟ่ที่บึงบางเลนอ่ะมันก็ค่อนข้างลำบากคุมลำบาก ที่นี่ก็ห่างจากบึงบางเลนแค่10กว่าโลเอง
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยววันนี้ลองเช็คก่อนว่าที่เนี่ยยังไงมีปลาไหมมีปลาอะไรบ้างจะกินหรือเปล่าไปลุยกัน ตอนนี้ก็พยายามจะเคลียร์ลิงนะครับให้ข้างหน้านี้มันพอที่จะตกปลาเอาปลาขึ้นได้นะ
โอ้ย
คือแล้ว
เงียบเลย
อันนี้เป็นแผนกเนื้อสด <laughs> ไม่ใช่เหยื่อสด เอาอกไก่กับไข่มาใช่ไหม
ครับ
นี่โอ้โหไข่ไก่ เอาละครับแต้มแรกครับ น่าจะงูใช่ไหมน่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่
มีพิษป่ะเนี่ย ลูกงูเห่าเนี่ย โอ้โห
บาสจัดการ
หันมาทางนี้ด้วยเนี่ย แล้วปั่นกำลังจะไปตกนั้นเลย บาสจะไปกลัวมันแค่เห่า
บาสถ้าโดนชกเรียกพี่นะพี่ไปผ่ายปอด
ตาย
ปอดลงนะ
นี่
อันนี้แผนกหน้าดินครับ ก็สูตรเผือกแดงเหมือนเดิมครับจากคลิปที่แล้ว
ลม
หมิวคิดว่าลักษณะบ่อแบบเนี้ยบ่อร้างแล้วก็ปลา มาจากธรรมชาติแบบนาน้ำท่วมเงี้ยมันจะมีปลาอะไรแน่ๆเอา
แก้มช้ำค่ะ
แก้มช้ำละหนึ่ง
ตะเพียนหางแดง
หางแดง
พวกปลาสร้อยใช่
ตะเพียนขาวเงี้ยเนาะ ปลาสร้อยปลาหมอมาแน่ปลาช่อน
หมอใช่
ถ้าท้องที่เนี้ยมีชะโดก็อาจจะเข้ามา
ค่ะ
อกไก่ ลองดูครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ <laughs> มีโอกาสเลยคลิปนี้ มีโอกาสแห้ว นี่ครับพื้นที่บ่อนะฮะก็คือตรงนี้นะครับถัดไปนี่จริงๆแล้วคือเป็นนานะแต่ตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่ นี่ครับพื้นที่ประมาณ10กว่าไร่12ไร่ ปล่อยปลาทีละ3ตัน
3 ตัน
3 ตันถ้าเป็นแบบ มูลค่าก็ประมาณสัก 6-7 หมื่นบาท
ค่ะ
เก็บค่าคันเท่าไหร่ดี
คันละ300เหรอ
300รับ
300รับ 40 คัน
ได้สักกี่คันนะ 40 คันเองเหรอ
4 3 12คูณ2ปลาเท่าไหร่นะ <laughs> เฮ้ยมัน
6-7 หมื่น
เฮ้ยเฮีย
ปลาออกเกลี้ยงเลย เน้นความสนุกความสะใจ
คุ้ม
ลูกค้าคุ้ม
ลูกค้า
แล้วที่จอดรถก็ต้องดูนะว่าจะเพียงพอหรือเปล่า
โน่นข้างบนโน่น
คือสาเหตุที่เราจะไม่ให้ตกที่บึงบางเลนเนี่ยเพราะว่าเวลา ลูกค้ามาตกเยอะๆอย่างเงี้ยปลามันระแวงมันไม่กลับมากินเบ็ดมันใช้เวลามากครับเป็นอาทิตย์กว่าจะกลับมากินเบ็ดแล้วปลามันก็ชะงักกันโตอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าลากขึ้นเลยลากมาที4คันรถ5คันรถ6คันรถเนี้ย แล้วก็เอามาลงอันนี้ก็เป็นแผนที่คิดไว้คร่าวๆนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาที่แปลงเนี้ยก็คือปล่อยให้ชาวบ้านเช่าแล้วก็พอไม่มีใครเช่าเราก็ไม่อยากจะปล่อยร้างเสียภาษีแบบที่ดินนะแพงมากนะครับที่รกร้างเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยแบบหาอะไรทำ แล้วก็ปลาสวายตอนนี้ก็ราคาก็ไม่ดีนะให้ลูกค้าตกเรือ
ใช่
วันนี้ก็ถือว่ามาเช็คนะครับว่าพื้นที่เป็นยังไงอะไรยังไง
รอน้ำลดเราจะวิทน้ำออกแล้วก็
วิทน้ำออกน่าจะหลายพันว่ะค่าน้ำมันเนี่ย
เคลิง ก็เรารอรับน้ำรอบข้างรถก่อนไงแล้วก็วิทออก
ก็เดี๋ยวเรายังไงหาคอนเทนต์กันใหม่
ค่ะ
<laughs> มาฟรีอีกแล้ว ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
จะไปเปลี่ยนหมายดีกว่า
อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาเจอหมายนะครับอันนี้ก็เป็น200ไร่ลุงพลนะครับหรือว่าชมพูพันทิพย์รีสอร์ทเมื่อกี้มาเนี่ยนพลเครียดมากนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ค่ะ
นะครับหลายๆคนอาจจะรู้ว่า นพลก็คือทำกระชังปลาทับทิมน่าจะใหญ่ที่สุดในนครปฐมแล้วเมื่อคืนนี้ด้วยความที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยอากาศหนาวปลาในกระชังน็อก
ค่ะ
แล้วก็ ชุลมุนวุ่นวายแทบจะไม่ได้นอนก็คือแบบรีบขนย้ายปลาเอาไปขายบ้างเอาไปอะไรบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเห็นนพลบอกว่าเหลือ18กระชังสุดท้ายซึ่งน็อกอยู่เขาเลยตัดสินใจเอา
ปล่อย
10กระชังเนี่ยปล่อยกลับคืนไป กระชังหนึ่งประมาณ 600-700 โล
ค่ะ
นะครับปล่อยกลับลงไปตรงนี้นะครับเพราะว่าปลาในกระชังมันแน่นมากๆถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจจะตายได้แล้วก็เหลือ8กระชังกะว่า เช้าเนี่ยจะเอาไปขายต่อเพราะว่าเสียดาย
ค่ะ
แต่สรุป8กระชังตอนเช้าเนี่ย
ตายเกลี้ยง
ตายเกลี้ยง แล้วก็ปลาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเหลือ18กระชังเนี่ยก็เอาไปขายโดยที่มันควรจะได้กิโลละประมาณ 70-75 กลายเป็นขายได้แค่35 ส่วนปลาตายเนี่ยตีแบบ5
ค่ะ
บาทก็มีเป็นปลาล้าเป็นปลาอะไรเงี้ยคือแบบ ตอนเนี้ยนพลเครียดมากนะครับเห็นเขาบอกนะน่าจะขาดทุนหลักล้านเลยแหละ หรืออาจจะหลายล้านก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่ามีหุ้นส่วนมีอะไรอยู่แต่ว่า นะเราก็ ถือว่าประชาสัมพันธ์แล้วกันใครที่แบบ เป็นนักตกปลานะครับตอนนี้นพลปล่อยปลาทับทิมเนี่ยไปเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยๆกันแล้วกันมาตกมาอะไรคือ
ปลาที่ปล่อยนี่แข็งแรงนะ
แข็งแรง
ค่ะ
วันนี้ไม่มีปลาตายนะปลาที่ปล่อยกลับไปเนี่ยปลาที่ตายคือปลาที่อยู่ในกระชังเพราะว่าในกระชังเดียวนะ 600-700 โลนะครับแล้วด้วยความที่อากาศมันเปลี่ยนเนี่ยปรับสภาพไม่ทันนะ ก็เลยตายเป็นหมิวร้องไห้เลยไหม
ร้องค่ะ
เจอสภาพเนี้ยเนาะ
ใช่
คือแบบ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาผลงานตรงนี้ก็คือเป็นทางหัวบ่อนะครับที่ติดกับคลองนะแล้วก็เนี่ยเขาบล็อกน้ำไว้หมดแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นท่อน้ำไหลเนี่ยแล้วมันมีแบบปลาขึ้นนะ
เนี่ยปลาขึ้น
เดี๋ยวลองดูครับเมื่อกี้เราเดินเข้ามาก็มีปลาทับทิมเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราไม่ตกปลาทับทิมรอให้ลูกค้ามาตกดีกว่า เนี่ยครับ ฝูงปลาหนังมาขึ้นหน้าแบบช่องน้ำไหลบานเลย
ในปากเห็นไหมนะตัวนั้นอะ
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิลใหญ่มาก
มาเล่นน้ำใหม่เหรอ
ใช่
อันนี้เตรียมติดคันตีปลอมมาด้วยนะฮะ ลองตีกระสูบดูครับ
เนี่ย
2 โล
โอ้โลกว่า
ฮะ
ก็2 โล
พี่ต้องมาดูดิ
นู่นน่ะริมนู้นน่ะ
นี่อ่ะฝูงมันใช่ไหม
อุ้ย
ปลาทับทิมด้วย
นี่ไงเจอแล้ว
อุ้ย ไม่แห้วครับวันนี้เอาจนได้ เอาไปสัก3 ตัวนะทำลาบได้จานหนึ่ง กระดกดึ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 ก
อุ้ยมาแล้ว
แล้วก้มทำไมกลัวมันเห็น
เดี๋ยวมันเห็น
เมื่อกี้มันโฉบเลยเหรอ
ใช่
ดูครับ FC ปลาทับทิม อันนี้คือเพียบเลยฮะ ปลานิลขึ้นเยอะมากฮะนี่นี่ เห็นไหมฮะ
ปล่อยมัน
โอ้เยอะจัดอ่ะ
ใช่ เห็นแล้วคันมือเรียกชิงหลิวเลยอะปิ๋วเนี่ย
ไส้เดือน เนี่ยตอดนะน่ะ แต่มันจะกินหรือเปล่าเพราะเราเป็นตะกร้อพวง
โอ้ ทับทิมใหญ่นะ หน้าสีขาวนะ
อันนั้นอะไรทับทิมเหรอ
ทิมค่ะ
จ่าฝูง
โคตรใหญ่เลย
ปลาอะไร
กระพงฮะจริงๆใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหน
ขนลุกเลย
กิโล
โอ้โห
มีได้ไง
จริงๆเป็น10อะ
ฮะ
ใหญ่มาก
กระพงเหรอ
จริงโคตรใหญ่ ชื่อหนูขนลุกเลยหนูตกใจเลยมาตอนแรกนึกว่าสวายหรือว่าอะไรกระพง จริงๆไม่ได้โม้
เป็น10ด้วย
ใหญ่เลยใหญ่แบบ ใหญ่มากอะ มันมาได้ไงวะ อุ้ย เอ้า
ขาด เอาแล้วครับโดนแล้วครับ อันนี้หน้าดินนะฮะ หนักไหม เจ๊มาช้อนปลาหน่อยเจ๊
อุ้ยบาสเดี๋ยวมานี่ สวาย
สวายเหรอ บัส โอ้ สวาย
ถือก่อนเดี๋ยวเอา
นี่ครับอันนี้ก็เป็นสวายนะฮะ ถือว่าไซส์เล็กนะที่นี่ไซส์นี้หายากนะปกติมันต้องเกือบ10อ่ะ ไซส์นี้ก็ประมาณ 5-6 โลได้ นะที่นี่ก็ ปลาสวายรับแขกนะครับใครตกได้เอากลับได้เลยนะครับยังไงฝากชมพูพันทิพย์รีสอร์ทไว้ด้วยตอนนี้ก็คือปลานิลปลาทับทิมเนี่ยโอ้โหเต็มเลยนะครับใครสายสปิวชิงหลิวลองมาเลยครับช่วงนี้
เดี๋ยวจบมัน
อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ว้าป่าตรงนู้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไหมหมิว
ค่ะ
ลองมาสปิวลองหาไส้เดือนกุ้งฝอยอะไรเงี้ยลองดู เห็นปลานิลไซส์โลกว่าแล้วหมั่นเขี้ยว
ใหญ่มาก
อืม